แม็กโซ่ทาเที่ยวเดียวจบครบทุกงานเหล็ก นี่คือสีทาเหล็กกัลวาไนซ์ที่รวมสีรองพื้นและสีกันสนิมในหนึ่งเดียวค่ะ ก็คือสีตราแม็กโซนะคะ สียี่ห้อแม็กโซเป็นสีที่ มีส่วนผสมของสีรองพื้นนะคะ สามารถใช้กับทุกวัสดุนะคะ ในส่วนของโลหะทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเหล็กดำนะคะ เหล็กกัลวาไนซ์หรือแม้แต่กระทั่งผิวที่มีความเรียบมากๆ อย่างเช่นสแตนเลสก็ดี หรือว่าอลูมิเนียมก็ดีนะคะ ก็ใช้ได้ โลหะสแตนเลสและอลูมิเนียมเป็นโลหะที่มีพื้นผิวเรียบมากๆนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณต้องการที่จะเติมสีให้เขา ก็ให้เอากระดาษทรายขัดเบาๆนะคะ ก่อนที่จะลงสีนะคะ และเมื่อลงสีเสร็จแล้วเนี่ยงานก็คือเสร็จเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสีจริงด้วย เป็นสีรองพื้นกันสนิมด้วย เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องทาสีรองพื้นก่อน1ครั้ง แล้วจึงจะทาสีจริงใช่ไหมคะ1อาทิตย์ต้องมีแน่นอนนะคะ เพราะเราต้องรอผิวแห้ง ให้สีรองพื้นแห้งก่อน แล้วถึงจะทาสีจริง แล้วก็ต้องรอสีจริงแห้งอีกครั้ง แต่อันนี้ไม่ต้องค่ะ เพียงขั้นตอนเดียวนะคะ สามารถที่จะทำให้งานเสร็จและออกมาตามสีที่ต้องการได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทาสีรองพื้นนี้นะคะ ก็คือจะบอกว่ามันใช้ได้ทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำแปรงมาทา ถ้าคุณต้องการทาเฉพาะจุดเล็กๆนะคะ ไม่เยอะใช้ทาด้วยแปรงทาสีอันนี้แนะนำนะคะ แต่ถ้าชิ้นงานมีความใหญ่ แล้วเราต้องการให้เสร็จเร็วขึ้นนะคะ ก็มี2วิธีคือมีลูกกลิ้งนะคะ หรือถ้า ใครทำบ่อยๆนะคะ และเยอะมากๆก็แนะนำว่าให้ใช้วิธีการพ่นสี มันจะทำให้งานเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเนียนสวยนะคะ แล้วก็ได้ปริมาณที่เยอะด้วย ในส่วนของสีแม็กโซนะคะเขาก็จะมีให้เลือกทั้งสีด้าน สีเงาก็ได้นะคะ และนอกจากสีด้านและสีเงาแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของสีทองด้วย นอกเหนือจากนี้แล้วก็อยากจะแนะนำว่าเรามีทั้ง2ขนาดให้เลือกใช้นะคะ 1 คือแกลลอนใหญ่เหมาะสำหรับใช้งานชิ้นใหญ่ และมีแกลลอนเล็กก็จะมีขนาด1/4แกลลอนนะคะ ก็สามารถที่จะสะดวกในการพกพาไปใช้ได้ในทุกๆพื้นที่เลยนะคะ ในส่วนของคนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ให้บริการทุกพื้นที่เลยในประเทศไทยค่ะ และถ้าหากว่าคุณไม่แน่ใจว่าจะเลือกสีอะไรดีสำหรับใช้ภายนอกแบบไหนดีภายในแบบไหนดี ก็ลองถามกันเข้ามาก็ได้ค่ะ ทางแอดมินเราก็พร้อมที่จะตอบคำถามนะคะ สามารถที่จะให้บริการได้ทุกช่องทางเลยล่ะค่ะ